คือคือผมมีเวลาแคสเกม ครับไม่มีเวลา กับแชทน้องๆ
เป็น ตัว
ผมเป็นนักข่าวครับผมจะถ่ายรูปข่าวครับมาแล้วครับรถตามกันครับมาครับ ตามมาตามมา อ่ามือกล้องผมว่า มือกล้องผมก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับว่า ผมจ้างมือกล้องมาครับอ่าก็ กล้องใหม่ผมครับอาจจะไม่เท่าไหร่ ผมจะดูข่าวตามผมมาครับมือกล้อง เออฝนก็จะตกอะเอาไปทางนั้นให้ดูหน่อย ฝนตกเนี่ย
ไป เร็วเร็วเร็ว
แล้วกูจะเป็นคนบอกพี่ๆน้องๆเองครับ ข้าเพื่อนผมก็อาจจะจนนะ ครับ พาคน ผมเป็นคนบ้านนอกอะ ผมก็รวยอยู่แล้ว เดี๋ยวครับมองขวาครับ นี่ก็บ้านมือกล้องผมเองครับให้ให้รู้บ้านหน่อย อ่านี่ก็บ้านมือกล้องผมเองครับ ตามตาม ก็ไม่ได้เยอะครับ เออผมก็คือ ผมจอย